อ่ะสวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์เราก็มาเจอคดโพอีกนะครับ นะฮะเนี่ย ได้เด็ดแล้วเนี่ยยังไม่เด็ดเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เด็ดนะฮะเนี่ย เม็ดเล็กๆเล็กมั่งใหญ่มั่งปนกัน นะครับเล็กมั่งใหญ่มั่ง นี่ฮะ ดูได้เลย
เยอะนะ
รับรองว่าแท้ครับผม นะฮะคดโพนะครับ โอเคขอถ่ายสั้นๆใครชอบสนใจเดี๋ยวค่อยทักกันนะฮะค่อยคุยกัน มีเถาวัลย์ผูกด้วยเปล่าไม่รู้ รูปทรงสวยแปลกอยู่เนาะ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอแงะต่อก่อนนะ เพราะขอแล้ว พิธีบอกกล่าวแล้วถวายแล้ว
ออกมาเองเลย
นี่ให้เห็นชัดๆครับให้เห็นชัดๆเลย นะฮะในการแงะเอาเม็ดนี้ก่อนนี่นี่ตรงนี้ก่อนนะจะถ่ายให้ลูกค้าดูเห็นหน่อย อืม ดูครับเห็นซูมเข้าไปเลยเห็นชัดๆระวังกระโดดเอามือรองไว้ด้วย นั่น นั่น
อันเนี้ย
โอเคเห็นด้วย จับเดี๋ยวหลุด นั่นแหละ รูปทรงเขาจะต่างกัน
เนี่ยเนี่ย
เอา นั่นระวังหลุด นี่นี่นี่ไง อ่ะโอเคขอแค่นี้นะครับสนใจชอบทักคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ